สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการต่อสายไฟเข้ากับขั้วหลอดไฟนะครับ แบบง่ายๆทำตามกันได้เลยนะฮะ ขั้วหลอดไฟอันนี้ก็เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ก็เป็นที่ใช้กันทั่วไปนะฮะ ตาม ตามบ้านนะ ก็เป็นอันนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะฮะ มาดูการต่อกันเลยนะครับ อันนี้ต่อเข้ากับขั้ว ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าแรกแล้วก็เปิดขันออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ต้องเอาสาย เนี่ย ใส่ผ่านช่องนี้มาก่อน นะฮะ พอเดี๋ยวต่อแล้วถ้าไม่ได้ใส่นี่มันจะใส่ไม่ได้นะฮะ ต้องใส่ฝาครอบเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวเวลาไปทำหลายๆท่านอาจจะลืมไม่ได้ใส่ฝาครอบนี้ไว้ก่อน ก็ต้องถอดต่อกันใหม่นะฮะ อ่า แล้วก็ปอกสายไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เข้ากับตัวนี้นะฮะ ปอกสายไฟ อ่า เราใช้คัตเตอร์ ตัดแล้วก็ปอก นะฮะ ก็ ตัดทั้งสองนะครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนนะฮะ หมุนให้มันเป็นเกลียวแน่นๆกันนะฮะ จะได้ยึดติดกัน การต่ออันนี้ก็นะฮะ ก็ขันคลายน็อตมาก่อนนะครับ ให้ใส่สายไฟเข้าไปได้ในร่อง เดี๋ยวคลายขึ้นอีกนะครับ ใส่สายไฟไปนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยกันนี้แล้วก็ขัน โอเค ก็ขันยึด ยึดสายให้แน่น อ่านะครับ โอเค นะฮะ ขันยึดแน่นแล้วทีนี้เราก็ เดี๋ยวจะประกอบ ฝาฝาครอบเข้าด้วยกันฮะ หรือ ถ้าต้องการความแข็งแรงนะครับ ถ้าต้องการความแข็งแรงทนต่อแรงดึงสักหน่อยนึงนะฮะ ตอนดึงมันจะได้ไม่กระชากเข้ากับขั้วนี้เราก็ผูกผูกสายนี่หน่อยหนึ่งฮะ ผูก ให้เป็นปมไว้หน่อยนึง นะฮะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ เวลาการใช้เวลาเวลาดึงมันก็จะดึงปมนี่มันจะไม่ไม่ดึงกระชากกับ ขั้วนี้โดยตรงนะครับ อ่าแล้วก็ ประกอบ อ่าเดี๋ยวเราเอาหลอดไฟมาเทสลองดูกันเลยนะฮะ ก็ประกอบหลอดไฟเข้าไปนะฮะขัน ขันเกลียวไปอ่าขันให้แน่นนิดนึง ฮะ เดี๋ยวแล้วก็เราเอาเอา ไปเสียบไฟดูนะครับ เจนะครับ โอเคอันนี้แบบแรก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งต่อเข้ากับฐาน เป็นฐานแบบนี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ออกก่อน คลายแกะอันนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปประกอบกับตัว ตัวฐานแบบแบบ แบบแบนนี้นะฮะอ่า แบบนี้ฐานแบนนะฮะ ตัวนี้เราก็แงะ แงะอันนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้ ตัวนี้เราก็ใช้สายไฟลอดผ่านช่องนี้ไป นะครับ อันนี้สำหรับตัวรุ่นนี้ต้องปอกให้ยาวขึ้นมานิดนึงนะครับ ปอกสายให้ยาวขึ้นมาอีกหน่อย พอตัวนี้ไม่มี ร่องให้ใส่เราจะหมุนพันเข้ากับเกลียวของน็อตอันนี้นะครับ อืม ตัวนี้เดี๋ยวคลายน็อตมาก่อน ตัวนี้เวลาพันเข้ากับเกลียวน็อตแนะนำให้พันจากด้าน ซ้ายไปด้านขวานะฮะ เวลาขันเนี่ยเนี่ยมันจะได้ ช่วยยึดให้มันแน่น ถ้าเราพันจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ พันด้านขวาไปด้านซ้ายนะฮะ ให้ดู พันจากด้านขวาไปด้านซ้าย เวลาเราขันแล้วมันจะทำให้เหมือนมันตี ตีออกนะครับ มันจะไม่แน่นบางทีมันจะหลุด ต้องพันจากซ้ายไปขวานะครับอย่างนี้ นะฮะ พันจากด้านซ้ายไปด้านขวานะฮะ อ่ามันก็จะแน่นแน่น เพราะมันจะตีให้มันเข้ามาแน่นกับเกลียวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน พันจากด้าน ซ้ายไปด้านขวาฮะ โอเค ก็ขันไป สำหรับตัวแบบนี้ รุ่นนี้มันจะผูกปม ไม่ได้เพราะฐานมัน มันแคบนะฮะผูกปมแล้วมันอาจจะไม่พอระยะ พอเวลาปิดนี่มันจะแบนติดกับตัวฐานเลยนะครับ นะฮะ ตัวรุ่นนี้ก็อึ๊บ กดให้มันแน่น อ่าเดี๋ยวหลอดไฟมาลองนะครับ โอเคก็ขันประกอบหลอดไฟให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กทดลอง โอเคนะครับ หลอดไฟก็ติด ใช้ปลั๊กเสียบง่ายๆอันนี้การต่อง่ายๆทำตามกันได้เลย นะฮะ ก็ไม่ยุ่งยากสำหรับการต่อทั้งสองแบบอันนี้นะฮะ ใครอยากต่อไว้ใช้เองนะฮะไปหาซื้อสายไฟปลั๊กไฟแบบนี้มาก็ ไขควงคัตเตอร์แค่นั้นนะฮะก็ต่อ ใช้ได้ ง่ายๆนะครับโอเคสำหรับการต่อปลั๊กไฟเข้ากับ หลอดไฟฐานไฟอันนี้ก็ ให้ดูกัน แค่นี้นะครับก็ง่ายๆทำตามกันได้เลยโอเคขอบคุณครับ